การเข้าใช้งานระบบ New GFMIS Thai หลังจากลงทะเบียน Soft Token ครบทุกขั้นตอน คลิกปุ่มเข้าสู่ GFMIS Web Portal คลิกปุ่ม Login by Soft Token ใส่ Username Password จากนั้นคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ เปิดแอปพลิเคชัน Nexus Smart ID เพื่อทำการยืนยันตัวตนก่อนเข้าระบบ จากนั้นตรวจสอบรูปภาพที่แสดงบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ และที่หน้าจอเครื่องโทรศัพท์มือถือ หากรูปภาพไม่ตรงกันให้คลิกปุ่ม Reject และหากรูปภาพแสดงตรงกันให้คลิกปุ่ม Accept ที่เครื่องโทรศัพท์มือถือ จากนั้นระบบจะบังคับให้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ ข้อกำหนดการตั้งรหัสผ่านใหม่ ให้ดำเนินการตามคำแนะนำที่หน้าจอของระบบ หลังจากกำหนดรหัสผ่านใหม่เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ปุ่ม บันทึก จากนั้นเข้าระบบใหม่ด้วยรหัสผ่านที่ได้เปลี่ยนใหม่ หลังจากเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ ระบบจะแจ้งให้ล็อกอินเข้าระบบใหม่อีกครั้ง ทุกครั้งที่มีการล็อกอินเข้าสู่ระบบ New GFMIS Thai ใหม่ ผู้ใช้งานจะต้องยืนยันรูปภาพที่แสดงบนเครื่องคอมพิวเตอร์ และเครื่องโทรศัพท์มือถือ ให้ถูกต้องตรงกันก่อน ที่จะทำการคลิกปุ่ม Accept ที่เครื่องโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งาน รูปที่แสดงที่คอมพิวเตอร์กับรูปที่แสดงบนโทรศัพท์มือถือ จะต้องตรงกันก่อนกดปุ่ม Accept ที่โทรศัพท์มือถือ หน้าจอเมื่อเข้าระบบ New GFMIS Thai สำหรับหน้าจอเว็บพอร์ทัลเป็นหน้าจอใช้งานระบบ New GFMIS Thai โดยแต่ละ User จะมีสิทธิ์ในการเข้าใช้งานระบบไม่เหมือนกัน